เอาละครับประตูมิติเพชรแล้วผมเนี่ยดูซิมีอะไรหรือเปล่านะครับโอ้โหเพชรอย่างเยอะเลยครับผมรวยแล้วครับคำเดียวรวยครับผมรวยมากฮะ เอาลมะคราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปเคลียรเกมไมค์คราฟนั่นเองนะครับและตอนนี้ผมไมค์คราฟแชร์เลนนะครับผมซึ่งไมค์คราฟแชร์เลนในวันนี้ครับเราเนี่ยสามารถที่จะข้าบแบบประตูใบมิติใหม่ได้นะครับแต่อย่างแรกเนี่ยผมขอปล้นไอ้ป้อมนี้ก่อนละกันนะครับมาถึงก็เจอเลยครับผมเป็นป้อมของพิเลเจอร์นะครับฟื้นไหนดูซิมีหน้าไม้นะครับแล้วก็เหล็กอ่าข้าวนะครับผมเอ้ยใจเย็นดิใจเย็นดิับใจเย็นดิขาโอ้โหจะตายแล้วมาถึงมาหนึ่งผมต้องหนีครับไม่อยู่แล้วไม่อยู่แล้วจะวับหหหหหนนนนนนีีีีีีีกก่่ออออออตรรรรง้้้้มมมมมททะะะะเเเเเเเลาายยยยฮฮจจพิดดด็ไ๋วโโืืน อย่างใหญ่เลยครับเพราะาอย่างแรกเนี่ยพิกแอคต้องมาแล้วอะผมว่าเฮ้ยเดี๋ยวเรโอ้โหมันลุมขนาดนี้เลยเหรอเกินไปหรือเปล่าดูดิมันมาจ่อกันอย่างนี้เลยครับโอ้โหไม่ไหวแล้ววะ่ะแต่วันนี้มันต้องหนีครับเออใช่คุณผู้ชมแล้วก็คลิปนี้เนี่ยน่าจะลงวันที่1พอดีนะครับก็แฮปปี้นิวเยียร์ทุกคนเลยนะครับผมอ่ะแบบปีใหม่นี้ขอให้แบบเป็นปีที่ดีสำหรับทุกคนเลยนะครับซึ่งก็ผมก็เช่นกานแล้วผมขอให้เจอแบบใครสักคนนะฮะอยากแบบอยากมีหวานใจมากนะครับผมแบบเหงาอะเออแต่ตอนนี้เราหนีสำเร็จแล้วถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะครับแต่วันนี้เนี่ยต้องการอาหารแบบหนักมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นเราได้เข้ามานะครับเดี๋ยวแบบขอขนมปังหน่อยแล้วกันเฮ้ยเด้อไอตัวนี้ยังไม่จบอีกเหรออ้าว จะหาเรื่องใช่ไหมครับได้ดิโอ้ยตายเลยใ <laughs> จเย,ย็นเพื่อนโห oh, ร้ายจะจัดเลยนะครับแต่ก็ถือว่าแบบเป็นการเลือดไปนะครับผมไม่ใช่ดิเลือดความหิวนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวนะไอตัวนี้มาเลงอีกแล้วเหรอเราพิกแอคผมเมื่อกี้ไปไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่นี่ครับผม,ผมเก็บไปครับผมเชื่อว่าจะต้องมีพีระมิดต,ตรงนี้แน่เลยเพราะฉะนั้นขอสำรวจก่อนนะครับเอาอ่ะผู้ชมก่อนเจอพีระมิดครับผมเจอหมู่บ้านก่อนนะเพราะฉะนั้นขอปล้นหมู่บ้านหน่อยครับสิ่งที่ต้องการอย่างแรกเลยก็คือฟางข้าวนั่นเองนะครับแต่ว่าไอเจ้าฟางข้าวนี้เนี่ยเราสามารถทำ ไปชอบบอกโหอยู่ตรงนี้เลยเหรอโอ้โหเป็นพีระมิดที่แบบอยู่กับหมู่บ้านเลยนะครับสุดยอดว่ะมาปื๊บเราก็จะขุดไปแบบนี้เลยนะครับแล้วก็ลงมาตรงนี้คยผมขุดออกก่อนครับเดี๋ยวตายครับผมมา TNT นะครับก็เออว่ะ TNT ก็ทำเป็นพอร์ทัลได้เหมือนกันครับแต่ตอนนี้เนี่ยได้มา9อันใช่ไหมต้องคาเพิ่มอีกอันนึงนะครับเก็บของมาสักหน่อยละกันครับผมไหนดูซิอุ้ยหยาเป็นทองครับกันพาวเดอร์นะครับผมมีเหล็กเป่าโอ้โหทอง3ครับผมและกล่องสุดท้ายนะครับเอเมอรัลครับผมแล้วกันพาวเดอร์อ่ะเก็บมาให้หมดนะครับ แบบทําเป็นขวานนั่นเองครับผมปึ๊บจัดไปขวานเห่งของเรานะครับแล้วผมก็จะสับมันครับผมมาด้มาด้เออตรงนี้แหละตัวฟรีสปอร์ตครับขอเหล็กฟรีหน่อยนะเพื่อนแล้วก็กาเบลแถวนี้เนี่ยน่าจะมีแหละผมว่าเอาละครับผมจะวันนี้ได้มาแล้วครับห้าอันเลยนะโอ้โหโคตรเยอะมาผมอย่างต่อไปกาเบลครับตรงนี้มีหรือเปล่ามีเหล็กนะครับนี่ไงกาเบลโอ้โหอยู่ใกล้เลยครับนี่ไงโอ้โหมาถึงได้เลยเหรอโชคดีจัดนะครับมาฟิแนงซิลคผมสำหรับมิติแรกที่เราจะไปเนี่ยก็จะเป็นของฟางข้าวนั่นเองนะครับเพื่อแบบหาอาหารนะครับผมคคคืือออออจจรรริงงๆเเเเเเนนนนนนนีีีีี่่่่่ยยยยยใช้้้้้แแแแบบบบบบลล็็็กกกพะะะะะตตผผมมขขุดดไไไปปััวววาาฮฮึ๋ อะไรเนี่ยฟืบวางไปครับผมจังวันนี้ไหนอลองจุดดูซิได้หรือเปล่าครับนี่ไงมิติฟางข้าวนะครับปะสำรวจกันเลยดีกว่าไหนดูซิข้างในจะมีอะไรนะครับฟืบอ,อ่วาวมาแล้วผมก็จะมีเป็นแบบฟางข้าวแบบนี้เหรอเพราะว่าเราต้องทำเป็นจอบอะไม่งั้นแบบขุดชา้าแน่เลยฮะอ่าสติ๊กนะครับผมเอาเป็นอ่อจอบไม้แล้วกันมาจังวันนี้คือแบบรวยเลยเนี่ยดูดิเฮ้ยเดี๋ยวมีกล่องด้วยเหรออ้าวมีอะไรครับฟืบโอ้โหมีจอบทองครับซึ่งแบบเร็วมากเลยนะครับว่าแต่ฟักแล้วไข่ด้วยนะครับผมไข่เพียบเลยว่ะไหนลองใช้หน่อยดิฟืบจัหวนนี้้้โโอมคเูกาผ ก็จะมีแบบพวกไข่ม็อบเต็มเลยนะครับผมอ่ะตอนนี้แบบพังไปหนึ่งแล้วครับแสดงว่าอื่นก็น่าจะเหมือนกันใช่ไหมฟื้นขุดไปครับผมตรงนี้กล่องเหมือนกันครับอ่ะทุกอย่างเหมือนกันหมดแล้วผมก็จะมีแบบเป็นไข่ม็อบนั่นเองนะครับซึ่งอ่าเรามาปล่อยเล่นแล้วกันเนาะดูที่ำไมอ่ะฟื้นปล่อยไปครับผมปล่อยไปปล่อยไปแบบนี้เลยนะครับซึ่งอาหารเนี่ยเอาเป็นข้าวก็พอแล้วนะเพราะฉะนั้นกลับไปดีกว่าครับมันก็จะเป็นเหมือนแบบห้องที่แบบว่ามีฟางข้าวใส่ไปหมดเลยนะครับผมมาสำหรับมิติแรกก็เป็นประมาณนี้นะครับอย่างต่อไปครับผมคครรรรััับบบเเเีีียยยยยงงงแแกกกนนนน่่่่่ขขขอออออออาาาาาหหล้้้้วววึโโะผมไปุท เนี่ย TNT ครับไงนะน่าจะแบบนี้ป้าแล้วก็กันพาวเดอร์นะครับนี่ไงมาสิบเอานะผมแล้วก็ผมจะวางไปกับไม้แล้วกันเอ้ยดินก็ได้นี่หว่าจะวันนี้ TNT สองอันก่อนนะครับแล้วก็วางขึ้นมาครับผมด้าแล้วสามขึ้นมาแบบนี้นะครับปึ๊บจะป้ายนะครับผมแล้วก็สองอันตรงนี้นะครับมาไม่เดี๋ยวน้องผู้ชมถ้าแบบผมใช้ฟินเน็ตซิลเนี่ยมันจะไหม้หรือเปล่าแบบระเบิดหรือเปล่านะครับถ้าใช้เป็นกันพาวเดอร์ได้ป่ะปึ๊บอ้าได้แล้วผมนี่จะเป็นประตูมิติสีแดงแบบนี้นะครับไหนลองมาสำรวจัหหวะนี้ปปบเเาามครรร่่ไไยลอออิื นุกเหรอฮะนิวเคลียร์นี่ว่ะเฮ้ยมีนิวเคลียร์ด้วยนะครับโอ้โหธรรมดาที่ไหนวะเนี่ยนี่คือแบบเราจะได้เอานิวเคลียร์เนี่ยไประเบิดเอเดอร์ดักก้อนด้วยเหรอครับโอ้โหสุดยอดว่ะขุดไปครับขุดไปครับขอนิวเคลียร์หน่อยครับผมได้มาเท่าไหร่ครับโอ้โหยี่สิบแปดนะครับผมบอกเลยว่าระเบิดเละแน่นอนทำงานนี้เนี่ยจริงเนี่ยผมอยากลองระเบิดเทสสักลูกนึงนะแต่แบบถ้าระเบิดในนี้เนี่ยผมว่าผมตายแน่เลยเพราะฉะนั้นกลับไปก่อนนะครับลองไปเทสแบบในเหมืองอะไรเงี้ยนะครับเฟิร์สว้าบกลับมาเฮ้ยจะเมื่อนยเ่อนแย่งลุงนนอ้วออออ้าาวลล่่ะะมีขงไรรรหืเปคับ ขนมปังอ่ะผมไม่ต้องละผมมีเยอะนะครับเตียงเหรอพกไว้สักหนึ่งแล้วกันนะครับผมเอาล่ะจังวันนี้ไปลองระเบิดดีกว่าครับเออว่าผู้ชมเรากลับไปเหมืองตอนแรกดีกว่าครับนี่ไงจำได้ว่าเหมืองนี้มันสุดยอดนะครับผมก็ลองวางสักอันหนึ่งแล้วกันตรงนี้ปึ๊บจัดไปครับแล้วก็จุดไปครับผมวิ่งหนีครับหนีเอาตัวรอดนะครับผมไหนดูซิแรงแค่ไหนครับผมระเบิดไปครับอู้ได้อยู่นะได้อยู่นะแล้วก็จะได้พวกแร่อะไรมาฟรีๆเลยนะครับไม่ต้องขุดไหนลองต่อดิจัดไปครับผมลูกที่สองครับผมจะยืนห่างประมาณนี้แล้วกันนะครับน่าจะไม่เจ็บมั เหมืองล้างด้วยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยเนี่ยผมเพิ่งนึกออกว่าคุณผู้ชมมันมีมิติไม้ด้วยครับเออผมลืมเพระาะฉะนั้นเดี๋ยวไปลองสร้างกันดูดีกว่านะครับมิติไม้ของเรารู้สึกว่าจะเป็นไม้อะไรก็ได้นะเพร,ระาะฉะนั้นเอาเป็นไม้นี้แล้วกันนะผมใกล้ตัวเลยเอาขวานมาครับว่าไง่พิเลเจอร์ไม่อยากสู้ด้วยเท่าไหร่เนี่ยจะมาตัดไม้เฉยเพื่อนไม่ต้องมายุ่งเราต้องการแค่สิบนะครับผมเอาล้วครับได้มาสิบแล้วผมจะวันนี้วิ่งหนีครับผมไม่อยากสู้ด้วยเท่าไหร่เลย <ๆ S 1> อะเออว่าผมหมั่นไส้ผมจะจะมมาาลอองงงสร้้้ขไให นะครัสองบล็อกตรงนี้ครับผมแล้วก็วางขึ้นมานะครับฟืบไหนดูซิมิติไม้จะได้อะไรนะครับจุดไปครับผมเอ้ยไม่ได้เหรอคุณผู้ชมมาถ้ด้วยผมไปดูมาเนี่ยมันจะต้องใช้เป็นไม้โอ๊กนะครับโมฉะนั้นขอตัดไม้โอ๊กแป๊บหนึ่งครับผมขอไม้โอ๊กสิบล็อกนะครับถึงหรือยังวะเนี่ยเอาละครับครบสิบบล็อกแล้วนะครับเดี๋ยวเรามาลองสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะผมมาต้องได้แล้วแหละใช่ไหมจังหวะเนี้ยแล้วก็วางแบบนี้นะครับผมเนี่ยลองจุดไปสิจัดไปครับผมนี่ไงได้แล้วครับผมมิตี่ไม้ของเรา เลยนะครับผมขอสักอ่า่อันละกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้เนี่ยน่ายต้องมีของแน่เลยผมว่าเพราะแบบเราสำรวจอื่นมาก่อนแล้วนะฮะไหนขอดูกล่องหน่อยครับผมนี่ไงกล่องไม้มีอะไรครับปึ๊บมีขวานนะครับโอ้โหขวานเทพเจ้าเลยนี่หว่ามาดขวานนี่แบบโคตรเร็วครับผู้ชมดูดิโอ้โหขุดไปครับมาดีมาดีมีอะไรปะครับอันนี้ก็มีขวานเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวนะมีเทีนทีด้วยเหรอรู้สึกว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะเป็นขวานหมดเลยนะเพราะฉะนั้นน่าจะไม่มีอะไรแล้วมั้งมิตินี้นะครับผมเนี่ยครส่วนใหญ่จะเป็นขวานหมดแล้วผมเพราะะะฉนนนนนนััั้้้เเดีี๋ยวกก็บบขอออมมาาึงงครรไ่ตแล้วคครรรรรััััับบบบบผผผผมมมมมมมอออ่่่่าาาาานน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 ีีีี้้้้้เเเเกกกกก็็ไไปปปะะะะะขววพพพณลลลยููชจิงๆแแดใ มาเนี่ยในมิติไม้นี้เนี่ยเราต้องได้เป็นแบบพลิกแอคซิลทัตด,ด้วยนะเพราะแบบเอาไว้ขุดเหล็กอะไรแบบนี้นะครับแต่ว่าทำไมไม่มีวะอันเนี้ยเออหรือเขาลืมให้หรือเปล่าครับว่าแต่ฟักเราเหมือจะขุดเหล็กไปยังไงวะเนี่ยเอาเพราะว่าเดี๋ยวผมขอลองเทปแป๊บนึงนะครับเอาเป็นแร่เหล็กมา10อันแบบนี้นะครับผมฟึ้นวางแบบนี้แล้วก็ลองจุดดูนะครับจังหวะนี้อ่ะได้แล้วผมเอ้ยผมว่าจริงจเนี่ยเขาลืมให้แน่เลยว่ะแอคซิลทัตเนี่ยเพราะแบบถ้าคุณผู้ชมไปดูต้นฉบับมาเนี่ยในมิตินี้เนี่ยเราจะได้พลิกแอคซิลทัตมานะ นะครับผมโหเยอะจัดนะครับจังหวะนี้ขุดบล็อกเหล็กไปดีครับแล้วก็ในมิตินี้เนี่ยมีหัวฟักทองด้วยนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมเก็บไปสร้างที่ดีนทีกว่านะครับอ่าแบบให้มันไปช่วยเราสู้อะไรเงี้ยนะครับถือว่าเป็นแผนที่ดีครับผมแล้วก็ข้างในเนี่ยน่าจะมีของนะครับไหนดูซิได้อะไรหรือเปล่าเปิดไปครับจังหวะนี้นี่ไงซิลทอสครับผมแล้วทำไมมันเพิ่งมาให้อันนี้วะเนี่ยแต่ได้ซิลทอสมาถือว่าดีแล้วครับจะได้แบบไปขุดทองอะไรต่อได้นะครับผมเอาละครับกล่องอื่นเนี่ยก็จะเหมือนกันแล้วผมก็ ขุดไปมันก็ได้แลกแบบนี้นี่หว่าแล้วทำไมเขาไม่ให้ซิลทอนมาตั้งแต่แรกวะเนี่ยเอาเป็นว่าช่างมันแล้วกันถ้าผมตอนนี้เราได้มาแล้วนะครับก็ขอหัวฟักทองให้หมดเลยละกันนะครับจะได้แบบสร้างเยอะๆเนาะตอนนี้ได้มา4แล้วนะครับได้มา6ครับผมแค่6ก็พอละกันนะครับแล้วก็ไม้จริงเนี่ยเยอะเกินไปแล้วครับมันเยอะมากเลยนะทิ้งไปหน่อยละกันนะครับผมเอาละครับมาอย่างแรกครับผมฟูลไอรอนก่อนเลยละกันนะครับจะได้แบบป้องกันนะครับผมฟูลไอรอนครับผมแล้วก็ทำอะไรดีอ่ะเอาเป็นแบบที่ขุดดินละกันนะครับอ่ะเก็บไว้ครับผมพพพพออออออกกกกกกกััััััันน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 นลลลลลละะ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 ะคคครรรรรรบบบบบบ่่่่ปปมมมมมมาาาาาณีีี้้้้้้้เเเเเดดดดดด๋ยววผผขุห็ิิึงงแแจจไไไไสโต41 ผมสำหรับมิติต่อไปเนี่ยผมว่าผมจะไปหาทองนะครับเพราะแบบทองนี่ก็แบบค่อนข้างสําคัญเลยฮะเดี๋ยวเรามาลุยเหมืองนี้ดีกว่านะครับอ่าน่าจะเจอทองอยู่างนั้นผมว่าอย่างแรกเนี่ยขอถังน้ำก่อนแล้วกันครับจะได้แบบ MLG ได้นะครับผมแถวนี้ไม่น้ำหรือเปล่านี่ง่ายถังน้ําของเรานะครับเอ้ยเดี๋ยวนะตัวนี้งา้างยังแล้วเหรออะไรวะเนี่ยพิเลเจอร์อยากบวกขนาดนั้นเลยเหรอครับสับไปเลยผมจะวันนี้ตายไปดีครับอ่าเอเาล่ะเพื่อนๆมเรามาหาทองกันดีกว่าครับจะวันนี้เนี่ยผมต้องการดาบนะครับเอาไว้สับไอ้พวกนี้ครับผมอะไรเนี่ยฮะอะไรแล้้้้้้้้้วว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 วกกกก็็ตตตรรรรรรรงงงงนนนนนีีีีีีีีมมมมมมเเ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 เืออออลลลาาาาาาใใชช่่่ัััััยยยยแแะะดดดฮ๋โโหหหไขๆิิคค์บบบจป ครับตอนนี้แล้วก็หนีครับผมเราจะต้องไม่ตายหนีมาประมาณนี้ลอยมาว่าได้อยู่ครับได้อยู่พอดีแบบขี้เกียจสู้มอนเตอร์นะครับเมื่อกี้โอ้โหของดรอปเต็มเลยครับเก็บมาก่อนละกันเอาล่ะตอนนี้วายเท่าไหร่ครับสามสิบแปดเหรอน่าจะต้องลงไปให้ลึกกว่านี้นะครับอู้แอปเปิลทองเก็บไว้ครับเอาล่ะครับตอนนี้ผมมาเหมือนปกตินะครับผมเออถ้าเป็นเหมือนแบบนี้น่าจะมีนะตรงนี้เหมือนจะลงมาลึกแล้วผมลงไปวายเท่าไหร่แล้วครับสิบหกเหรอเฮ้ยได้อยู่ได้อยู่นี่ไงจะเป็นบ่อลาวานะครับเอ้ยอย่างแรกเลยลาพิสเราก็ต้องการนี่嘛ขุดไปก่อนครับขอลาพิสซะหน่่่่อออออยนคครรรับบบบขลลล็กพผมมมเเเเ้้้้ดดีีีวไไไแาางหหใืปจิ จริงๆถ้าเราเจอเพชรด้วยก็ดีเหมือนกันนะคุณผู้ชมแต่แบบยังไม่เห็นวีแบแววเพชรเลยฮะเพื่เดี๋ยวนะตรงนี้มีเพชรดิว,ว่ะทำไมตอนแรกผมมองไม่เห็นวะวัตฟ้าอ๋อมันอยู่ข้างใต้นี้ใช่ไหมแล้วแบบผมวิ่งไปทางนี้ก็เลยไม่เห็นนะครับเอาละขอเพชรหน่อยนะเดี๋ยวนะเคลียร์ของก่อนขุดเพชรไปครับผมขอหน่อยนะครับเราต้องการทั้งหมด10บล็อกครับผมซึ่งตอนนี้ได้มาอ่ะสามนะครับถือว่าได้อยู่ค่อยๆหาไปครับแล้วก็ตรงน,นี้มีอะไรอีกหรือเปล่าครับไม่มีนะครับผมมาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าเอาละขุดลาพีสเพิ่มนะครับตอนนนนนี้้้้่่าาาจะะะะแแลลลลววคครรัับบบบบผมม็อออกกพตไเ ครับตอนนี้นี่ไงมาเจอเพิ่มแล้วครับ1อันเหรอโอ้โหแค่หนึ่งเหรอสุดยอดอ๋อเกือบจะมาชดแล้วครับว่าแบบได้แค่หนึ่งะครับมันซ่อนอยู่ข้างล่างนี่เองครผมได้มาเท่าไหร่ละแนะครับอีกนิดนึงอีกนิดนึงเออว่าผู้ชมเรามาระเบิดนิวเคลียร์หาดีกว่าครับน่าจะง่ายกว่านะระเบิดไปผมจังวะนี้ระเบิดแล้วก็วิ่งหนีนะครับไหนดูซิเจอแร่หรือเปล่าระเบิดไปครับผมื้นเหมือนจะพอได้นะครับแต่หาปกติแล้วกันนะผมเปืองทีอันทีนะครับเพื่อเดี๋ยวนะด้านบนนี่ไงทองขอหน่อย ไปแล้วผมนี่ประตูมิติทองนะครับเดีดูซิข้างในมีอะไรให้เรานะครับผมว้าป้ายมาโอ้โหอย่างแรกครับผมตรงนี้เนี่ยมีเตาเผานะครับขอเตาเผาซะหน่อยละกันนะครับผมแล้วก็ตรงนี้มีบล็อกทองเต็มเลยครับรวยมากๆเลยครับแล้วในกล่องล่ะครับมีอะไรครับอ๋อมีแอปเปิลนะครับผมก็ดีฮะเอาไว้แบบค้าเป็นแอปเปิลทองนะครับเอาเพราะว่าผมขอเวลาขุดสักแป๊บนึงละกันนะครับผมเอาละครับมาตอนนี้เนี่ยทองได้มาสองชุดแล้วเพราะฉะนั้นน่าจะพอแล้วครับเยอะแบบเยอะจะจัดเลยนะครับผมแล้วของเราก็เยอะมากเลยเนี่ยทิ้งไปดีกว่ามาของที่ไม่ได้ใช้้้้้้แลลลลวววววนนนนะคคคครรรรรรรััััับบบบเเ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 เฮยยยยยดดดดีีีี๋าาาาาามมมมิิิปปปปออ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 ์์์ไไไ่่่่่งหหหกกทื ไม่น่าทันผมเพือชมเอาระเบิดไปแล้วกันรับจุดไปให้เลยเนี่ยฮ้ยเดี๋ยวโอ้โหพอเท่าพังนี่หว่าลืมอ่าแป๊บนึงนะดีเนียที่รอบรมันเป็นแร่ทองครับผมสามารถขุดมาซ่อมได้ครับอ่าเราต้องวางคืนแบบนี้นะครับฟื้นสองอันตรงนี้น่าจะได้แล้วเนาะจุดไปครับอ่ะหนีกลับดีกว่าครับเจ้านี้ไม่อยู่แล้วครับผมฟื้กลับมาที่เมืองนะครับแล้วก็เฮ้ยเดี๋ยวนะข้างล่างนี้มีเพชรนี่หว่าขอหน่อยครับผมขุดไปครัเจ้านี้ฟื้ไม่เดี๋ยวนะมันเพชรคนละอย่างนี่หว่ามันจะได้ป่าวะเออเนี่ยผมไม่แน่ใจเหมือนกันครับนะ ผมเนี่ยถนัดในการสร้างโดยแบบใช้2ถังนะครับผมเอาไปว่าสร้างตรงนี้เลยแล้วกันนะครับมา เอาแล้วครับผมมาเรียบร้อยครับผมประตูเนเธอร์ของเรานะครับเจ้าวันนี้จุดไปแลว้วผมไปสำรวจเนเธอร์ดีกว่านะครับเจ้าวันนี้วาร์ปมาตรงไหนวะเนี่ยโอ้โหนึกว่าจะโดนขังอยู่ข้างในซะละครับจริงๆวันนี้เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องหาเนเธอร์พอร์เทสนะเพราะแบบเราสามารถคราฟได้นะครับผมเป็นแบบประตูมิตินะครับอย่างแรกเนี่ยต้องขุดเนเธอร์แลกก่อนนะเพราะแบบจะได้มาเผานะครับผมซึ่งไม่ต้องใช้เยอะเท่าไหร่วะเนี่ยวันนึงขอลองเทสก่อนนะครับวางไปแบบนี้ครับผมแล้วก็เผาไปสิคือเราเนี่ยต้องเนเธอร์บริกมาคราฟเป็นแบบว่าพอร์ทัััลนนนะะครบผผมมมมซึ่่่่งไแใจจวาเยยยยอออออะะะะะแแค่่่่่ไหหหนนนเเเเดดดีีี๋๋วววลงงูรราาาาผผมมบสโตนนนก่อะะเเพรราาแบบสาามรถใช้แบสโตนในนนนกกาารรรส้้งพออ์ทััลไดเหมืะครับผมมเหือน ไม่เจอรับผู้ชมกลับมาก่อนแล้วกัน,นครับเออว่าผมลืมคา้าไปนี่น่หว่าแอปเปิลทองครับผมเดี๋ยวคา้าซะหน่อยแล้วกัน,นครับโอ้โห <t ong y> ทองเยอะจัดนะครับฟืบได้มา18นะผมแล้วก็เอาละครับทงหมด56ลูกคัซึ่งเยอะมากเลยครับหห้าสิบหกเราจะกินไงมันหมดวะเนี่ยถือไว้เลยแล้วกันนะผมกินไปหนึ่งลูกครับฟบจัดไปแล้วก็ตรงนี้น่าจะได้แล้วนะมาเดี๋ยวลองค้าดูดีกว่าได้มาเท่าไหร่ครับฟืบไอสิพอดีเลยน่กว่าจะวันนี้เรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับวางสองอันแบบนี้ครับผมแล้วก็ข ออย่างเฟี้ยวเลยครับเฮ้ยสปอนเซอร์เบสได้ว่มเอาว่ะได้ล่าเบสที่นี่ครับมาด้ก็มาด้เฮ้ยเดี๋ยวนะถ้าอยู่ที่นี่เราก็วางน้ำได้ดิครับใช่ป่ะได้ดีเออโคตรเกลียดแล้วผมมาด้โกงสุดแล้วจังหวะนี้ยิงมาดิครับผมมีน้ำมาผมเป็นไงผู้ชมชิวไหมมีน้ำแบบนี้ปลอดภัยครับผมแต่ตอนนี้เนี่ยเปื้อนทองซะหน่อยแล้วกันนะครับเดี๋ยวตายแล้วก็วางน้ำไว้ตรงนี้แล้วนะผมก็มาด้ครับก็มาด้ครับสับไปแล้วผมมาด้มาด้ดูดิผู้ชมโคตรเกลียดอ่ะเคยพวกนี้เนี่ยมาโดนน้ำปุ๊บมันก็เจ็บครับบผผมมก็ตไปแล้ว เพื่อนขอสักแท่งหนึ่งอ่ะเจ็บแล้วครับพี่แต่จริงวเราก็เจ็บเหมือนกันแน่นะสู้กับพวกเนี้ยใจเย็นเพื่อนอ่าวางน้ำไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็สับไปขอแปดพอขอแปดพอสับไปครับผมมาแท่งที่แปดได้มาแล้วครับตอนนี้เนี่ยอ่าผมขอสับรวดขอข้างในหน่อยได้ไหมมีอะไรอ่ะอยากรู้ว่ามันให้ของอะไรอ่ะเอาละครับกล่องของเราครับผมนี่เฮ้ยดาบลูติ้งเหรอโอ้โหทำไมไม่ใช้ตั้งแต่แรกวะเนี่ยกันไฟก็มีครับโอ้โหพลาดแล้วว่ะกินซะหน่อยแล้วกันแล้วก็สับไปครับผมลูติ้งสาวโอ้โหก็จะเปิดกล่องตั้งแต่แรกครับผมจะได้แบบฟาาาาารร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 ์มมมมมมเเเเเเ็ววววววๆนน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 ะะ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 ะคคคคคััััััััับบบบบบบดดดดููิิตตตอออออออีีีีี้้้้้้้้้ไไไแแแแลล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 ผสพพ่่่่่่่ปปซหยยยยกกกฉง เไ้ยอย่าเพิ่งน,นะเพื่อนกลับได้ไหมเนี่ยเอ้ยกลับได้พอดีนะครับเอ้ยแล้วผมติดอยู่ในไหนวะเนี่ยแป๊บนึงนนะว่าตาฟักผมมาโผล่อยู่ที่ไหนไม่รู้ผู้ชมอ๋อคือมันไม่ได้กลับไปเนเธอร์เหรอประเด็นคือเราอยู่ไหนวะเนี่ยอ๋ออยู่ในเมืองนะครับซึ่งเมืองเดิมหรือเปล่าก็ไม่น่าใช่นะครับอาบอกว่าต้องทำพอร์ทัลใหม่ครับผมเฮ้ยมีสปอนเซอร์ด้วยว่ะไหนดูของดิปุ๊บมีทองนะฮะมีอะไรเปล่าไม่มีแล้วครับหนีดีกว่าเอาละครับตัวนี้ถือว่าใช้ได้แนละ้วมา เดี๋ยวเรามาสร้างตรงนี้แล้วกันนะผมเออวันไหนๆแล้วมีเพชรหรือเปล่าครับแถวนี้เนี่ยสำรวจหน่อยอ๋อเหมือนจะไม่มีนะครับไม่เป็นไรจัดไปครับประตูใหม่ของเราตรงนี้นะครับผมโอเคไหมมาลุยนรกอีกรอบดีกว่านะครับแบบเรายังเคลียร์ไม่เสร็จเลยนะครับผมแบบวาร์ปกลับก่อนไงโอ้โหมาโผล่คนละที่เลยนี่หว่าไม่เป็นไรครับผมจะได้หาแบ็กสโตนเจอด้วยนะครับผมคุณผู้ชมครับผมเจอที่เดิมแล้วอ่ะแต่ว่าอยู่ใกล้ที่เดิมนี่หว่าหลังจากที่ผมใช้เวลา10ปีในการตามหาแบ็กสโตนนะครับแต่แรกเนี่ยขอสู้พิกเลนก่อนมันน่าลำคาละผมมาในที่สุดผมก็เจออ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 อนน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 ะะะคคคคครรรรรััับบบบบบบเเีี่่่่่่ยยยผผผผมมมูตตงงงหห้้าาแแแแลว็สโขขขขพพพุดไไป มาแล้วผมไม่รีรอครับเจ้าวันนี้วางไปเลยครับแบ็กสโตนของเราเฮ้ยเดี๋ยวอะไรเนี่ยฮะเจ้าหรอตัวเนี้ยต้องการใช่ไหมครับสับไปดีครับผมมาดิวางขึ้นมาครับปึบมาพร้อมแล้วผมจุดไปเลยครับเจ้าวันนี้โอ้โหเดี๋ยวประตูม่ติดแบบเป็นสีขาวด้วยนะครับไหนดูซิจะมีของอะไรให้เราหรือเปล่านะครับผมเข้ามาปึ๊บอ่าเฮ้ยเดี๋ยวไม่มีอะไรหรอวัตตาฟัก็ด้านนี้มีอะไรสักอย่างนะครับไหนเดินขึ้นมาดิยูสมีหรอให้ใช้นะครับผมกดดูดิปึ๊บเฮ้ยเป็นการสปอนพิกลีนแล้วผมอ้าวแจ่มเลยครับเจ้าวันะแบบ เรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยปึ๊บอ่ะเรามีทองเยอะมากครับผมเอาไปเลยเอาไปเยอะๆเลยครับไม่น้องห่วงจากวันนี้เนี่ยได้ของเร็วแน่นอนนะครับผมเอ่อมาะเด็นโอ้โหเดี๋ยวนีของเยอะไปอ่าเก็บลูกธนูมานะครับแล้วก็อยากได้เอ็นเดอร์โพลครับผมมีเอ็นเดอร์โพลไว้เนี่ยมาะเด็นขุดด้านล่างหน่อยละกันนะครับไหนดูซิม Under ีเอ็นเดอร์โพลหรือเปล่านี่ไงได้มา16แล้วครับผมขออีกหน่อยละกันนะโอ้โหผู้ชมดูดิอย่างเยอะครับ16กับ14นะครับจริงๆน่าจะพอแหละแล้วก็ขอลูกธนูเพิ่มหน่อยได้ไหมลูกธนูนะครับโอเคครับผมตอนนี้้้ชุดดจััไปครบอออแแแลลลววพง แพ้เพชรครับซึ่งผมมาโผลที่ไหนอีกแล้ววะเนี่ยไม่เคยโผลที่เดิมเลยฮะช่างมาันะผมเดี๋ยวเรามาหาเหมืองใหม่ดีกว,ว่านะครับเอาล่ะตรงนี้ใช้ได้นะครับโอ้โหดูดิดูแบบลึกจัดเลยครับเอาอ่ะเอ้ยผู้ชมเจอเพชรแล้วครับขอหน่อยครับผมจัดไปได้มาเท่าไหรเนี่ยตอนนี้เนี่ยคือเรามีสี่ใช่ไหมกดเพิ่มไปนะครับฟื้ไ้มาทั้งหมดตอนนี้ไม่เจ็ดแล้วผมผมไม่รู้ว่านี้ใช้ด้วยกันได้หรือเปล่านะเพราะฉะนั้นเราต้องหาเพิ่มอีกสานะครับเอ้ยนี่ไงมีบอขอข้างด้วยมีปะเนี่ยโอ้่หใหญ่ใหญ่เลย มีด้วยครับข้างๆได้มาแล้ว11อันอันนะผมอันนี้พอแล้วแหละมาต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเรามาหาสตองโฮลเลยดีกว่านะครับว่าแบบของเราค่อนข้างพร้อมแล้วแหละนะครับมีทางออกหรือเปล่าว่าตรงนี้ไม่มีทางออกครับผมมีแต่บ่อลาวาครับเอาล่ะมาเจอทางขึ้นแล้วครับเอาล่ะับผมมาเป็นทะเลทรายนะครับผมได้อยู่แหละมาเอนเดอร์โพลนะครับแล้วก็แท่งเบสครับผมไม่ใช่ดิผมเบสนะครับขอซักอ่าสิบสองลูกเลยแล้วกันมาไปทางไหนครับปื๊บทางนี้เลยเหรอเอาล่ะมาทางตรงก็ได้อยู่ครับเราจะมุ่งไปทิศเหนือแบบยาวๆเลยนะครับผมเฮ้ยเดี๋ยวนะะะะะะเเเเเเเจ้้้้้าาาาททททลลออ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 อยยยยย่่่่งงงัััััันนนนนนนหหหรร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 รไไไไไดดดููซิิิบบบบบบปปมมมมคคคคีีผผถ็ก เรือของเรานะครับมาพร้อมแล้วไปเลยเราไปตามหาวันพีกันดีกว่านะครับไม,ไม่ใช่นี่หว่าหรือสตองโฮมันจะอยู่ตรงทะเลหรือเปล่าครับผู้ชมก็เป็นไปได้อยู่ครับเดี๋ยวผมลองมองดูก่อนแล้วกันฟืบเออเหมือนจะยังไม่เห็นนะ่ะนะฮะเอาล้วครับจุดวันนี้เนี่ยเจอผืนแผ่นดินแล้วผมแวะหน่อยแล้วกันนะครับฟืบขึ้นมาครับผมแล้วก็ปาต่อครับไหนดูซิไปทางไหนเฮ้ย <Hey, S 2> ยังตรงอีกเหรอโอ้โหไปยาวๆเลยว่ะทางเนี้ยนะครับโอ้โหยังยาวไปอีกเหรอครับเนี่ยโอ้โหยาวจริงผู้ชมทางนี้ยาวจริงฟืบเอ้ยเดี๋ยวกลับไปทางนี้นี่หว่าเอาแล้วเอาแล้วกกกลลลลลล้้้้้้้แแแแวววววคครรรรรัััััับบบบฟยยยอออออนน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 น่่่่าาาาางงงงงงีีีีีีีีไทผผมมมตตตหหะะะะเเดดด๋ขุ มั่วเลยนะรอขวดตรงนี้ดูว่าผมต้องเจอแ,ลแหละจังหวะเนี้ยเส้นผมมันแรงอยู่แล้วครับนี่ไงคุณผู้ชมเจอแล้วผมสำหรับสตองโฮนะครับมาเอเอเฮ้ยทางลงอีกแล้วเหรอทางลงตลอดเลยว่ะแต่ทางลงเนี่ยมักจะเจอนะครับผมว่าใช่ไหมต้องใช้แล้วแหละอ่าโอ้หลงอีกแล้วเหรอใช่หรือเปล่าวะปึ๊บโอ้โหทางมันลึกลับมากเลยครับลึกลับสุดๆนะผมโผล่มาด้านนอกเลยเนี่ยโอ้โหไม่น่าใช่แล้วมั่งตรงเนี้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะเอา้าอยู่ๆก็เจอว่าแต่ฟักบางทีเวลาเจอเนี่ยเราเจอแบบงง,งๆเลยนะเพราะแบบทางที่ใช่ก็คือแบบอยู่ๆเดินมาก็เจอนะฮะะะแแแแแลลลล้้้้้้้วววววตตตอออออนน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 ีีีีีีีีคคคคคืบบบบบบซโฟิิเเเเเ่่่่่ยยยยาาาาาาารรรรรรรญมมมมกกกกกัััััขททงงงผผจดดดดไปปปป็สูุ๋๊ึึ กบอ่าอุดละวาไปนะครับแล้วก็ขอยนของทิ้งหน่อยนะของเยอะไปครับผมขนมปังนี่ไม่ต้องใช้แล้วแหละโยนไปดีกว่าครับเอาละครับตรงนี้เนี่ยผมจะวางเป็นอ่าวมิติเพชรไปนะผมฟืบวางไปแบบนี้เลยครับเอาละแล้วก็จุดไว้แล้วผมอ่ะ่วนด้านนี้เนี่ยก็จะเป็นลาพิรนะครับเอาละครับประตูมิติเพชรแล้วผมหนี่ดูซิมีอะไรหรือเปล่านะครับฟืบวางไปแล้วผมโอ้โหเพชรอย่างเยอะแล้วผมรวยแล้วครับคำเดียวรวยครับผมรวยมากฮะดูดิเพชรเต็มไปหมดเลยแต่ดูเหมือนว่าเพชรจะไม่มีกล่องนะเพราะแบบเนี่ยผมจะอเข้ามาข้างในใช่ไหมไม่มีเลยครับไหนลองอื่นดูดิมีหรือเปล่าเอ กองครับนะครับผมเรามาอัปเกรดสู่ยุคเพชรกันดีกว่านะครับก็เหล็กไายบายครับผมไม่ใช้แล้วนะฮะนี่ของเหล็กโยนทิ้งไปเลยครับเราเปลี่ยนมาใช้ของเพชรกันดีกว่าครับผมดาบเพชรครับจัดไปแล้วก็ฟูไดมอนด์นะครับเรียบร้อยครับผมโอ้โหของเยอะมากเลยเพนึงใส่ก่อนนะครับฟื้นฟูไดมอนด์ของเราแล้วก็เพนึงนะที่ขุดที่โยนทิ้งไปก็ได้ไม่ต้องแล้วแหละเอาเป็นที่ขุดเพชรไปเลยครับอ่าส่วนขวานี่ก็เออใช้ไปนี้แล้วกันเนาะมันเร็วดีครับผมแล้วก็มียนวิวด้วยเหรอเก็บไว้ก่อนแล้วกันครับน่าจะได้ตีีีีีีบบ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 วกกอออออออยยยยููู่่่่่่นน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 นะะะะะคคคคคครรรรรรัััััััผผผมมมมมมตตไไปปสสุดดดทท้้้าาาาาเเเเเหหลลลลืื็็พพงงิิิจแฟฟ หนดูซิข้างในต้องมีกล่องแล้วแหละใช่ไหมนีม่ไงคุณผู้ชมไหนดูซิได้แล้วครับโอ้โหดูของดิชามเน็ตนะครับเดี๋ยวได้เก็บมาก่อนนะผมแล้วก็มีอะไรเนี่ยโอ้โหพาวเวอร์ไอวีด้วย สุดยอดว่ะบ้านหนึ่งขวดเบลก็มีให้นะครับใจดีเกินไปว่าโอ้โหสุดยอดเลยปลาไปเลยครับจังหวะนี้ไหนดูกองอื่นหน่อยดิมีอะไรเปล่าอันนี้ก็จะมีขุดเร็วนะครับผมแล้วก็พาวเวอร์ไอเหมือนกันนะครับโอ้โหนี่มีโปรเจคชันสีแล้วแบบสะท้อนสามเลยนะครับไม่ได้กาแล้ว,วขออันนี้อันนึงแล้วก,กันแล้วก็ปาขวดวิลไปก่อนครับฟืบจัดไปโอ้โหอ,อย่างเยอะลยแล <and view S 1> ้วผมแอนวิลเนี่ยวางไปก่อนเลยนะครับอย่างแรกขอตีบวกดาบก่อนนะผมเอาเป็นอ่าเนี่ยชาร์ปเนี่ยสามแล้วกันนะครับจัดป้ายครับผมแล้วก็ทีีีนน้เอยาเป็นนตรงี้ละกันใส่เกาะไปโโอ้หเด้ธนูอ ได้อยู่ได้อยู่ขอขวดเวลหน่อยครับผม16อันเหรอได้อยู่นะปื้ปาไปทั้งหมดเลยนะครับจังหวะนี้เราได้ธนูมาแล้วใช่ไหมหลือชุดเกราะนี่แหละนะครับพล็อตชั่นสแล้วก็สะท้อน3ครับผมจัดไปครับได้มาแล้วโอ้โหสุดยอดแล้วว่ะตอนเนี้ยเอาละผู้ชมตอนนี้เนี่ยผมว่าผมพร้อมแล้วครับเดี๋ยวเรากลับไปดีกว่านะครับผมปื้วับกลับมานะครับก็เนี่ยเรามีเกราะตรงนี้แล้วใช่ไหมดาบชามเน็ตนะครับแล้วก็พาวเวอร์สี่แล้วผมพร้อมลุยแล้วแหละคอร์สโบนี่ใช้ดีาว่ะเนี่ยมันแบบมันไม่แรงอ่ะเก็บไปละกันนะครับ วางเตียงเซฟไว้ตรงนี้ครับผมแต่ว่านอนพักเอาแรงนะครับโอเคมาพร้อมแล้วครับตัวพร้อมใจพร้อมโดดไปเลยครับผมฟืบอ่าผมมาตรงนี้นะครับอย่างแรกเนี่ยวาร์ปไปเลยฟืบวาร์ปมาผมอ่าขอโดบหน่อยลวกันแอปเปิลทองของเราเฮ้ยเดี๋ยวแอปเปิลทองไปไหนวะเออวะทำไมมันไม่อยู่วะเด้ด้วงงวะ่ะว่าต่ฟ้าคือมันหล่นหายระหว่างทางเหรอผมลืมครับช่างมันเดี๋ยวไปหนมปังแล้วกันนะผมเฮ้ยเดี๋ยวมันหายไปไหนวะผมลืมจริงนะเนี่ยหายไประหว่างทางได้อย่างไรนี่เอาเป็นว่าช่าง อมแล้วก็ไหนดีอันนี้แล้วกันเนาะปึ๊บเล็งประมาณนี้อ่ะโดนหรือเปล่าครับเอยเรียบร้อยได้อยู่ได้อยู่ขึ้นมาบนนี้ดีกว่ามาปื๊บบ้าไปครับผมแล้วก็ต่อบล็อกเออได้ได้อ่าต่อบล็อกขึ้นมาครับวางกันไว้แบบนี้ครับผมแล้วก็ระเบิดไปครับผมมาต้องกลัวตายนิดนึงนะครับเพราะแบบแอปเปิลทองหายไประหว่างทางครับผมแต่ช่างมันวับมาอ่าตรงนี้นะครับปึ๊บอ่าแล้วก็ยิงข้างขไปครับผมโดนแน่นอนเอออันนี้ได้หรือเปล่าครับขอหน่อยขอหน่อยปื๊บโดนไปเออได้จะตกมาอุ้ยเกือบตายว่ะอันนี้น่าจะต้องมุมประมาณนี้ครััััับบบบบบบผผผมมมมมมยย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 ิิิงงงงเเเเเเเข้้้้้้้้้าาาาาาาไไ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 ปปปคคครรรรดดดดออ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 ููู่่่่่สสีีแแแลลลทนนนนชุตตหหห์ซะะะะววจจๆ เอาเป็นว่าระเบิดอันนี้ก่อนลวกันนะผมมาผมจะลืมไว้ระหว่างทางได้ด้วยหรอวะเออไม่แน่ใจตัวเองเลยครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวขึ้นมาตรงนี้นะผมฟืบถึงหรือเปล่าถึงอยู่ครับเอยได้ใจเย็นออ้ยเกือบตายว่ะไปนึงกินก่อนกินก่อนขึ้นมาครับเราจะต้องไม่ตายครับผมเราจะต้องรอดนะครับเอาล่ะมาแล้วก็วางกันไปครับระเบิดครับเหลือข้างๆใช่ไหมจัดไปดิครับ เหลือีกนิดเดียวระเบิดไปครับผมเอาไปถึงครับระเบิดไปเออได้แล้วด้านนี้หมดแล้วใช่ปะเรียบร้อยครับเคลียร์ครับลงมาดีกว่า MLG ครับผมจัดไปนะครับผมอยากลองใช้นิวเคลียร์มันดูอยากรู้ว่าแรงแค่ไหนนะครับไฟเช็คของเราเตรียมไว้ครับผมอ่ะทีนี้เออว่าไอรอนกเลมเดี๋ยวเรามาสร้างไว้ดีกว่าไอรอนกเลมเอามาช่วยสู้หน่อยปื๊บวางด้านนี้ได้ใช่ไหมจัดไปครับผมขอแบบเยอะๆเลยนะครับวางไปแบบนี้เลยผมจะได้แบบช่วยเคลียร์เดอร์แมนนะครับบางทีเนี่ยเดอร์แมนมันมารบกวนเราไงเราก็ต้องสร้างเพื่อนมาช่วยหน่อยนะครับไม่เดี๋ยวมาแล้้้้้วววววเเเเหหรรรรรรรออมมมััััังงกกาาาจจจบบบบบบไไไไไปปปปลลลลยยคคคคนนนนนิิิีีี์แแ็ุดดดดผผผูซะะะื่ เอ้ยพ้ยโอ้โหโคตรแรงครับผมเกือบครึ่งหลอดเลยนะครับอ้าวก็มาดิธนูของเราก็มีครับผมยัดไปอ่ะธนูของผมแรงนะแรงนะพาวเวอร์สี่ครับผมโดนไมดีโดนไมดีเอาละครับตัวสุดท้ายเสกไปครับผมนี่ถือว่ามาช่วยงานได้อย่างดีเลยนะครับเลยสิบเจ็ดลูกว่ะตัวหน่อยแล้วกันอ้าวบินบอลมาแล้วหรอครับมาดิมาดิาดวางไว้ตรงนี้ครับผมวางไปนะครับปึ๊บแล้วก็จุดครับผมบอกเลยช็อตเนี้ยไม่รอดครับผมระเบิดไปโอ้โหนี่ยนี้ ตัวเราก็ตายแล้วผมแย่ <Yeah> เลยว่ะมันแรงจริงนะเว้ยอ่ะวาร์ปกลับไปก่อนครับปุ๊บอ่อเดี๋ยวนะตรงนี้ใช่ไหมโอ้โหดูดิเลือดมันแบบเกือบห,หมดแล้วอ่ะแรงจริงแรงจริงอยู่ๆตัวเราก็วูบแบบไม่รู้ตัวเลยนะครับไหนๆก็ไหนๆแล้วครับวางไว้อ่ะสี่มุมแล้วกันนะผมสี่มุมตรงนี้นะครับแล้วก็อ่ะวางรอบๆแบบนี้แล้วกัวแบบน,กนนะผมช็อตเนี้ยไม่รอดละไม่ถึงได้นะก้อน,อนหรอไม่ใช่ครับผมเนี่ยแหละ <c oughs> จะไม่รอดนะผมเมื่อกี้ก็ตายไปรอบหนึ่งแล้วอ่ะแรงมากจริงๆนะครับเอาล้วครับจะวันนี้บินวนมาแล้วครับผมถึงเวลาจุดจบของมันแล้วแหละมาก่อน ครับผมเรียบร้อยครับผมระเบิดอย่างแรงนะครับดูดิรอบๆนี่คือเล่มหมดเลยนะครับเล่นเนี่ยโอ้โหผมโดนแก๊งลูกน้องมาตามล่าว่ะเราลเล่มช่วยหน่อยเราลเล่มช่วยหน่อยเพื่อนช่วยหน่อยได้หรือเปล่าฮะเออนี่ครับผมมีตัวช่วยถือว่าดีเลยครับเอาล่ะมาเรามาหนีกลับดีกว,ว่านะครับจากนี้ไม่อยู่แล้ววาร์ปไปแล้วผมแล้วก็วาร์ปกลับมาตรงนี้นะครับมาโอเคผมก็ได้กระชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจผมด้วยนะครับแล้วก็ถ้าใครอยากเล่นมอนนี้นะครับผมก็ต้องไปสมัครเพลทอนของวิบด้วยนะครับผมอาจะถึงจะได้เล่นนะคคครรัับบโอเสหลิปนีีีีี้้้คคงมมเท่าาานนนสสสหรรัััับบบบววดผ๊ยยครับ